หลายคนไม่รู้หนุ่มคนนี้คือพระเอกคนแรกของเบลล่า ราณีหากพูดถึงชื่อของเบลล่า ราณีปฏิเสธไม่ได้เลยว่านาทีนี้เธอคือนางเอกอันดับต้นๆของประเทศไทยที่ไม่ว่าจะเล่นบทไหนแสดงเป็นตัวละครใดเป็นตีบทแตกแทบทุกบทแต่เชื่อว่าหลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าเมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้วเธอคือดิวจากหนังเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตายประกบคู่กับเม้าส์ ณัฐชาบุคลิกน่ารักสดใสจนมีช่วงหนึ่งมีคนอัพรูปเบลล่า ราณีเยอะแยะเต็มโซเชียลมีเดียไปหมดจากเด็กสาววัยรุ่นธรรมดาคนหนึ่งดาวคณะสื่อสารมวลชนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ถูกชักชวนเข้าสู่วงการบันเทิงเวลาผ่านไป สิบเอ็ด ปีเธอกลายเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการมีแฟนคลับมากมายหลงรักเธอไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนปังแทบทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นพรพรหมโอละเวงคุณชายพุทธิพัฒน์ประดิษฐ์วรัตดาเพลิงบุญบุพเพสันนิวาสกลงกรรมรอยเล่ห์มารยาให้รักพิพากษา Dare to Love และผลงานล่าสุดอย่างบุพเพสันนิวาสสองก็กำลังไปได้สวยทำรายได้แตะสองร้อยล้านไปแล้วเรียบร้อยและน่าจะทำให้เธอขึ้นแท่นนางเอกหนังระดับท็อปอีกครั้งเพราะก่อนหน้านี้เธอเองก็ประสบความสำเร็จไปแล้วกับผลงานคอมเมดี้อย่างอีเรียมซิงซึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่เวลานั้นทำเงินถล่มทลายแตะหลักสองร้อยล้านบาทและผู้คนมากมายรอคอยชมผลงานใหม่ๆเบลล่าอีกเรื่อยเพราะคุณภาพเธอไม่มีตกจริงๆโดยเฉพาะปลายปีนี้กับภาคต่อละครบุพเพนั้นคือเรื่องพรหมลิขิตอ๋อเจ้าทั้งหลายไม่ควรพลาด